ชื่อเรื่อง เงาในห้องเก็บของท้ายตึก แนวจิตหลอน ผีคลาสสิก ฉากในโรงเรียน จำนวนตัวละครหลัก กลุ่มเพื่อนสามคน เมธคนที่กล้าเผชิญหน้าแต่ขี้สงสัย ปั้น เพื่อนที่ขี้กลัวแต่ไม่ยอมทิ้งเพื่อน เตย ผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม มีเซนส์ทางจิต ตอนที่หนึ่ง เสียงกระซิบจากตู้ไม้เก่า เสียงฝนตกเบาๆ ตีหน้าต่าง โรงเรียนมัธยมต้นแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมป่าชื้นในจังหวัดเล็กๆ ทางภาคเหนือ ตึกเรียนไม้เก่าสามชั้นที่ถูกปล่อยร้างไปครึ่งหลัง เพราะโครงสร้างผุพัง แต่ท้ายตึกยังมีห้องหนึ่ง ห้องที่ถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจสนิมเขรอะและไม่มีใครในโรงเรียนกล้ายุ่งกับมัน จนเสียงบรรยากาศเงียบสงัดของโรงเรียนหลังเลิกเรียน เย็นวันหนึ่ง เมธปั้นและเตย กลุ่มเพื่อนมสองที่มักจะอยู่ทำเวรเย็นด้วยกันกำลังเก็บของอยู่ที่ห้องเรียนชั้นสอง แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านล่าง จก จก เหมือนมีคนทำของตกที่ชั้นล่าง เมธหันไปมองเพื่อนสองคน ได้ยินไหม เหมือนมีคนทำของตกที่ชั้นล่าง เสียงฝีเท้าเบาๆเดินลงบันได ทั้งสามคนเดินลงไปอย่างช้าๆ และพบว่าที่ชั้นล่างไม่มีใครอยู่เลย นอกจากประตูไม้เก่าบานหนึ่ง ที่ควรจะล็อกสนิท แต่มันแง้มออกมานิดเดียว เตยพูดกระซิบ นี่มันห้องเก็บของท้ายตึกใช่ไหมหรอ นึกว่าเขาเอากุญแจไปเก็บไว้แล้ว เสียงประตูไม้เปิดออกทีละน้อย เอียด เมธถือไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องเข้าไปในห้อง ในนั้นมืดสนิท เต็มไปด้วยชั้นไม้และตู้เหล็กเก่าๆ แต่สิ่งที่เตะตาเขาที่สุดกลับเป็นตู้ไม้เตี้ยใกล้ผนังด้านในสุด ที่มีรูเหมือนถูกเจาะไว้พอให้มองลอดเข้าไปได้ ปั้นพูดเร็วเบาๆ เฮ้ย อย่าไปยุ่งเลย กลับเถอะ มันน่ากลัวนะ เสียงไม้ลั่นใต้ฝ่าเท้าเบาๆ กรอบแกรบ เมธไม่ฟัง เขาเดินเข้าไปใกล้ตู้เตี้ยนั้น และก้มลงมองลอดรูนั้น ตอนแรกเขาเห็นแค่ความมืด แต่พอไฟจากโทรศัพท์สะท้อนผ่านไป เขากลับเห็นบางอย่าง จืด จืด มีดสะดุ้ง ถอยหลังชนกับปั้นอย่างแรง มีคนอยู่นี่นั้น ปั้นตกใจถอยหลังกรีดร้อง แต่เมื่อเตยรีบส่องเข้าไปอีกครั้ง กลับไม่มีอะไร ไม่มีตา ไม่มีคน มีแค่ความว่างเปล่าและไม้ผุเก่าๆ เสียงประตูไม้ปิดเอง ปัง พวกเขาสามคนวิ่งออกมาทันที หัวใจเต้นรัว ปั้นหายใจแรง ได้ไหมตาฝาดแน่นอน มันจ้องกลับมา มันรู้ว่าเรามองเข้าไป เสียงบรรยากาศเงียบงันของตึกร้าง ลมพัดวูบหนึ่ง วันถัดมาพวกเขาตัดสินใจจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก แต่ตอนที่เมธเปิดกระเป๋านักเรียนของตัวเอง เขากลับเจอกระดาษแผ่นหนึ่งที่ไม่ควรอยู่ในนั้น เปิดกระดาษ ในนั้นเขียนว่า อย่ามองฉันแบบนั้นอีก ฉันก็แค่อยากเห็นเธอเหมือนกัน เสียงซาวเย็นเยียบค่อยๆจางลง เงาในห้องเก็บของท้ายตึก ตอนที่สอง ใครบางคนยังอยู่ในตู้ เสียงฝนตกหนักกระทบหลังคา เสียงฟ้าร้องไกลๆ วันรุ่งขึ้น เมธยังคงนั่งเงียบอยู่ที่โต๊ะเรียน ความรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองยังไม่หายไป ถึงจะบอกกับปั้นและเตยว่าเลิกยุ่งกับห้องนั้นเถอะ แต่ในใจเขารู้มันไม่จบง่ายๆ เสียงโทรศัพท์แจ้งเตือนเบาๆ เมธได้รับข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ตู้ไม้บานนั้นไม่ได้เปิดเพื่อต้อนรับ แต่เพื่อปล่อยบางอย่างออกมา เสียงเมธพึมพำ ใครส่งมา เสียงบรรยากาศโรงเรียนช่วงเย็น เสียงรองเท้านักเรียนเดินบางๆ ห้องเรียนว่าง หลังเลิกเรียนทั้งสามคนนัดกันอีกครั้ง แต่วันนี้ปั้นขอไม่ไป เขายืนยันว่ามันเริ่มผิดปกติเกินไป เหลือแค่เมธกับเตยเดินย้อนกลับไปที่ท้ายตึก เสียงบานประตูไม้เอียดเบาๆ เสียงลมพัดวูบหนึ่งเข้ามาในห้องเก็บของ ห้องเก็บของยังคงมืด เงียบและเย็นกว่าเดิม แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป เสียงไม้ลั่นเบาๆ ทุกย่างก้าว ตู้ไม้เตี้ยที่เคยอยู่ชิดผนัง ตอนนี้มันถูกขยับออกมาห่างจากกำแพง ราวกับมีใครจากด้านในพยายามจะเปิดมันออก เสียงเตยสะอื่นเบาๆ กลั้นใจ มันขยับเองเหรอ จากนั้นเสียงเคาะเบาๆ มาจากในตู้ ก๊อก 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 เสียงเต้นหัวใจดังขึ้นเล็กน้อย เงียบเว้นช่วง เมธค่อยๆย่อตัวลงอีกครั้ง ส่องไฟเข้าไปในช่องเดิม คราวนี้ไม่มีดวงตา ไม่มีเงา แต่กลับมีมือเล็กๆ สีซีดขาว โบกช้าๆ อยู่ด้านใน เสียงพึมพำเด็ก ฟังไม่รู้เรื่อง ลอยเบาๆในอากาศ อืม อืม ออก ได้ แล้ว เสียงเมธสะดุ้ง ลมหายใจหอบสั้น เขาดึงตัวกลับทันที แล้วหันไปจะวิ่งออกจากห้อง แต่ประตูไม้กลับปิดลงเองอีกครั้ง เสียงปัง ประตูปิดเอง ตามด้วยเสียงล็อกกลอนสนิม แกรก ทั้งเมธและเตยติดอยู่ในห้องนั้น เสียงพึมพำใกล้หู เธอมองฉัน เธอต้องอยู่ด้วย เสียงฝีเท้าขูดบนพื้นไม้ เข้าใกล้ช้าๆจากด้านหลัง เตยกรีดร้อง เธอเริ่มเคาะประตูสุดแรง เปิด ใครก็ได้ ช่วยด้วย แล้วเสียงไม้แตกร้าว ทันใดนั้น กลอนหลุดเอง ประตูเปิดผางออก ไม่มีใครอยู่ด้านนอก แต่แสงไฟทางเดินกลับมา เมธรีบคว้าแขนเตยและพาเธอวิ่งออกมาทันที เสียงฝีเท้ากระหืดกระหอบ ลมหายใจหายใจขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาวิ่งมาหยุดหอบที่หน้าตึก เสียงมือถือเมธแจ้งเตือนอีกครั้ง ข้อความใหม่ขึ้นมาบนหน้าจอ หนีไม่พ้นหรอก เราเห็นแล้วว่าเธอเปิดมันอีกครั้ง เงาในห้องเก็บของท้ายตึก ตอนที่สามเธอไม่เคยออกมาเลย เสียงนาฬิกาเดินช้าๆ บรรยากาศกลางคืนที่หอพักนักเรียนหญิง หลังเหตุการณ์เมื่อคืน เมธกับเตยยังสั่นไม่หาย พวกเขาตกลงว่าจะไม่เข้าใกล้ห้องเก็บของนั้นอีก แต่คำว่าไม่เข้าใกล้ มันดูสายไปแล้ว เสียงลมหายใจของเมธตอนนอน เสียงเตียงไม้ลั่นเบาๆ เมธพยายามหลับตา เขาปิดไฟ นอนนิ่งในห้องพักนักเรียนชาย แต่กลางดึกเขารู้สึกว่า ใครบางคนกำลังนั่งอยู่ปลายเตียง เสียงขาเก้าอี้ขูดเบาๆบนพื้นไม้ เสียงหายใจแผ่วผิดจังหวัด เขาค่อยๆลืมตา ไม่มีใคร แต่เงาตรงมุมห้องกลับนั่งหันหลังให้เขาอยู่จริงๆ แล้วมีเสียงขยับตัว ผ้าห่มขยับเองเบาๆ เสียงเมธในใจ อย่าลุก อย่ามอง มันแค่ฝัน เสียงกระซิบเบาๆ ดังใกล้หู เธอยังอยู่ในนั้น แต่เธอไม่รู้ว่าเธอไม่เคยออกมา เสียงกรีดร้องในหัว สาวแน่นกระชับ เงาหายไปทันที วันรุ่งขึ้น เมธเล่าเรื่องทั้งหมดให้ปั้นฟัง ปั้นหน้าซีดทันที ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อ แต่เพราะเขาเจอเหมือนกัน เสียงฝนปลอยเบาๆ เสียงฝีเท้านักเรียนเดินในทางเดิน ปั้นพูดว่า เมื่อคืนเราเดินผ่านห้องเก็บของ แล้วได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเราจากข้างใน เตยยืนยันอีกคนว่า เธอกลับไปลบคลิปที่เคยแอบถ่ายไว้ แต่ไฟล์กลับเพิ่มขึ้นเอง เป็นคลิปใหม่กลางดึก กล้องสั่นๆ เหมือนมีคนถือถ่ายจากในตู้ แล้วมีเสียงเด็กผู้หญิงกระซิบว่า เสียงคลิปที่ถูกเปิดแตกๆ แทรกเสียงเด็กผู้หญิง เตย ตอนนั้นเธอสัญญาว่าจะพาฉันออกไป เธอไม่ลืมใช่ไหม เสียงลมหายใจติดขัด แล้วเสียงคลิปจบด้วยเสียงประตูปวก ทั้งสามคนรู้ พวกเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้ว ไม่ใช่แค่เพราะความกล้า แต่เพราะใครบางคนยังไม่ไปไหน เสียงโทรศัพท์ของเมธสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ขึ้นมาบนหน้าจออีกครั้ง คืนนี้เราจะออกมาเอง เงาในห้องเก็บของท้ายตึก ตอนที่สี่ ชื่อเธออยู่ในรายชื่อผู้เสียชีวิต เสียงลมแรงปะทะหน้าต่าง เสียงสายฝนซัดเข้ากระจกเบาๆ หลังจากคลิปหลุดลอยออกมาบนมือถือของเตยเมื่อคืนก่อน ทั้งสามคนตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่า พวกเขาจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเธอคือใคร เสียงพลิกแฟ้มเอกสาร เสียงพลิกหน้ากระดาษในห้องเก็บประวัติ ปั้นแอบเข้าไปที่ห้องธุรการช่วงกลางวัน เขาเปิดแฟ้มเอกสารเก่า ไล่ดูรายชื่อศิษย์เก่าและบุคลากรโรงเรียน แต่สิ่งที่เขาพบในแฟ้ม นักเรียนที่เสียชีวิตเมื่อสิบปีก่อน ชื่อสุดท้ายทำให้เขานิ่งงัน พิมพ์ชนก จันวิไล เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในห้องเก็บของท้ายตึก เสียงสาวพุ่งขึ้นทันที พร้อมเสียงช็อก ปั้นโทรหาเมธกับเตยทันที ทั้งสามนัดเจอกันตอนเย็นหน้าตึกเก่า ที่ตอนนี้ถูกปิดตายด้วยไม้กั้น เตยถือไฟฉายมือสั่น ส่วนเมธถือกล้อง ทุกคนรู้ดี ไม่มีใครปกติอยากเข้าที่นี่หลังพระอาทิตย์ตก เสียงเปิดประตูไม้เก่า กลอนฝืด เสียงฝีเท้าเดินในความมืด บรรยากาศด้านในเต็มไปด้วยฝุ่น กลิ่นอับ และเสียงกรอบแกรบของไม้เก่า ห้องเก็บของอยู่สุดทางเดิน ประตูที่เคยเปิดเอง เสียงก๊อกน้ำหยด เสียงนาฬิกาเดินในความมืด ข้างในไม่มีอะไรนอกจากตู้เก็บของเก่า โต๊ะไม้ และกล่องเหล็กใบหนึ่งที่ไม่มีฝุ่นเกาะเลยแม้แต่นิดเดียว เสียงเปิดกล่องฝาเหล็กครูดกับขอบดังเอียด ข้างในคือ กระดาษโน้ตยับยับ เขียนด้วยลายมือหวัดหวัดว่า ใครที่อ่านสิ่งนี้ เธอยังอยู่กับคุณ และคุณจะพาเธอไปด้วย ตราบที่ยังจำได้ เสียงฝีเท้าจากหลังห้อง ช้าๆ ทีละก้าว เมธหันกล้องไปทางเสียง แต่กล้องดับวูบ หน้าจอเป็นสีดำ เสียงเต้นหัวใจของเมธหนักขึ้น หนักขึ้น เตยเริ่มสวดในใจ มือกำไฟฉายแน่น แต่ไฟฉายเริ่มกระพริบ และสิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้า ตรงหน้า เสียงไฟฉายดับพรึบ แล้วได้ยินเสียงกระซิบ ในที่สุด พวกเธอก็กลับมารับฉัน เสียงเปิดตู้ไม้กระแทกดังปั้ง สาวหลอนกระชาก ทั้งสามคนกรีดร้องพร้อมกัน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ กล้องของเมธมันยังบันทึกอยู่ตลอดเวลา และตอนจบของคลิปมีเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ปรากฏขึ้น เสียงหัวเราะหญิงสาวในเงามืด แผ่วเบาและขนลุก เงาในห้องเก็บของท้ายตึก ตอนที่ห้าเสียงที่ไม่ได้มาจากคนที่ยังมีชีวิต คลิปที่กล้องของเมธบันทึกไว้เมื่อคืน ถูกเปิดขึ้นอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสามนั่งเงียบอยู่ในห้องนั่งเล่นของปั้น สายตาจับจ้องหน้าจอแทบไม่กระพริบ วิดีโอชัดเจนกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่เสียงกระซิบ แต่มีภาพ เงาดำบางอย่าง เคลื่อนผ่านด้านหลังพวกเขาไปช้าๆ เมื่อพวกเขาหยุดภาพตรงเฟรมที่เงานั้นขยับ ทุกคนขนลุก เพราะเงานั้นไม่มีหัว เสียงเตยกระซิบ มันไม่ใช่เงาของคน เมธเริ่มวางกล้องเบาๆ เมธเริ่มค้นหาในฟอรัมลับที่มีเรื่องเล่าผีในโรงเรียน พบโพสต์หนึ่งเมื่อห้าปีก่อน ใช้ชื่อหัวข้อว่า เธอที่ห้องท้ายตึก ถ้าได้ยินชื่อเธอ อย่าทัก โพสต์นั้นเล่าว่า ถ้าเคยเจอเธอหนึ่งครั้ง เธอจะเริ่มอยู่ในภาพถ่ายของคุณ และทุกครั้งที่คุณหลับตา เธอจะอยู่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เตยหยิบมือถือขึ้นมาดูภาพเมื่อคืน และสิ่งที่เธอเห็นทำให้ทุกคนแข็งค้าง เสียงขยายภาพในมือถือ ติด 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 เงาผู้หญิงในภาพถ่ายยืนอยู่หลังเมธแต่มือของเธอกำลังยื่นมาที่ไหล่ของเขา ทันใดนั้นเสียงจากกล้องก็เล่นต่อเอง โดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของพวกเขา ช่วยฉันออกไปที ฉันยังติดอยู่ที่นี่ ฉันยังไม่ตาย ไม่จริง น้ำเสียงนั้นไม่ใช่ของคนที่ยังมีชีวิต แต่มันเต็มไปด้วยความเศร้า ความแค้น และความหวังสุดท้าย น้ำเสียงสั่นแรง ไฟในห้องดับพรึบ ทุกคนเงียบ ก่อนเสียงเคาะสามครั้งจะดังขึ้นจากหน้าประตูห้อง เคาะ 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 ปั้นกระซิบอย่างกลัวสุดขีด เราไม่ได้บอกใครว่าอยู่ที่นี่ แล้วใครมา เสียงกรีดร้องแผ่วเบา ดังแทรกเข้ามาทางหน้าต่าง เหมือนเสียงถูกลมพัดหายไป ตอนที่ หก ภาพในกล้องวงจรปิดที่ไม่มีใครจำได้ เมธเข้าถึงระบบกล้องวงจรปิดของโรงเรียน เขารู้จักพี่รปภเก่าคนหนึ่งที่ยอมให้ดูย้อนหลัง คืนวันเกิดเหตุ เวลาตีสอง ภาพจากกล้อง โถงทางเดินท้ายตึก ตรงหน้าห้องเก็บของ ในภาพ พวกเขาทั้งสามคน เมธ เตย ปั้น กำลังยืนอยู่หน้าประตู และไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขานั่งตัวแข็ง ไม่ใช่ภาพของตัวเอง แต่เป็นผู้หญิงในชุดนักเรียนอีกคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลังปั้นมาตลอด แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขานั่งตัวแข็ง ไม่ใช่ภาพของตัวเอง แต่เป็นผู้หญิงในชุดนักเรียนอีกคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลังปั้นมาตลอด และเมื่อกล้องแพนผ่านหน้าเธอ ตาของเธอขาวโพลน ไม่มีม่านตา ไม่มีรูม่านตา เตยเอามือกลุ่มหน้า เธอบอกว่าเมื่อคืนฝัน ฝันว่าเธอยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำหญิง และมีเสียงกระซิบข้างหูว่า ถ้าเธอเห็นฉันในกระจกเมื่อไหร่ เธอจะไม่ตื่นอีกเลย ทันใดนั้น ประตูห้องของปั้นก็เปิดออกเองอีกครั้ง ไม่มีลม ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่บนพื้นมีเศษกระจกเล็กๆ และคราบน้ำตาเลอะอยู่ใต้ขอบหน้าต่าง เหมือนมีใครยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้นทั้งคืน เมื่อคืนฉันนอนอยู่ตรงนี้ทั้งคืน แล้วเสียงร้องไห้นั่นคือใคร ทันใดนั้น กล้องมือถือหยุดบันทึกเอง ตัดจบแบบกระทันหัน เงาในห้องเก็บของท้ายตึก ตอนที่ เจ็ด ห้องน้ำหญิงชั้นสาม เสียงก๊อกน้ำหยด ดึกสงัด คืนนี้เตยกลับมาที่โรงเรียนคนเดียว เพราะเธอลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องสมุด หลังจากหยิบโทรศัพท์ได้ เธอเดินผ่านห้องน้ำหญิงชั้นสาม เสียงฝีเท้าเบาๆ ก้องในทางเดินยามดึก เธอไม่ได้ตั้งใจจะเข้า แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านใน เสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ สะอื้น เหมือนมีคนขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ เสียงเตยลังเล มีใครอยู่ข้างในหรอคะ ไม่มีคำตอบ มีแต่เสียงร้องเบาๆ ที่ยังไม่หยุด เสียงบานประตูไม้กระทบเบาๆ เคลื่อนไหวช้าๆ เตยเดินเข้าไปช้าๆ เปิดประตูทีละบาน ไม่มีใครอยู่เลย จนกระทั่งเธอเปิดถึงบานสุดท้าย เสียงเปิดประตูเอียด แล้วเงียบผิดปกติ ไม่มีใคร แต่ในกระจก เธอเห็นใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังตัวเอง เตยหายใจเธอสะดุด หนักขึ้น เตยหันกลับไป ไม่มีใคร แต่ในกระจกยังอยู่ หญิงสาวคนนั้น ยิ้ม และยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนจะทักทายเธอ เสียงกระจกแตกร้าว ดังขึ้นช้าๆ ทีละรอย เตยถอยหลัง มือสั่น ทันใดนั้น ไฟในห้องน้ำกระพริบที กระจกสั่นเหมือนจะหลุดจากผนัง เสียงผู้หญิงกระซิบดังขึ้นจากทุกทิศทาง เธอเห็นฉันแล้วก็ออกไปไม่ได้อีกนะ เสียงประตูห้องน้ำล็อกตัวเอง ตัดฉับ เตยกรีดร้อง และทุกอย่างดับวูบ เงาในกระจกหายไป เหลือแค่เธอคนเดียว หรือ เสียงเท้าเปียกน้ำเดินจากมุมห้องเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วไฟในห้องน้ำก็ค่อยๆ สว่างขึ้นเองอีกครั้ง แต่กระจกไม่สะท้อนร่างของเธออีกต่อไปแล้ว
เงาในห้องเก็บของท้ายตึก ตอนที่ แปด กระดาษคำตอบของคนที่ไม่มีชื่อ ตอนที่ แปด กระดาษคำตอบของคนที่ไม่มีชื่อ วันนี้เป็นวันที่อาจารย์หมวดสังคม สั่งให้นักเรียนทำข้อสอบย่อย ทั้งห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงเขียนของปากกาลูกลื่น เสียงขีดเขียนเบาๆ แทรกด้วยเสียงนาฬิกาดังเป็นจังหวะ ตะวันนั่งอยู่หลังห้อง สังเกตเห็นสิ่งประหลาดบนโต๊ะฝั่งตรงข้าม มีกระดาษคำตอบที่ไม่มีใครนั่งอยู่ แต่กลับมีลายมือเขียนลงไปเรื่อยๆ เสียงฝีปากกาขีดบนกระดาษไม่มีร่างเจ้าของ เขาหันไปกระซิบกับอันและเน แต่พอหันกลับไป กระดาษแผ่นนั้นว่างเปล่า เสียงพัดลมหยุดหมุนกระทันหัน เงียบผิดปกติ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อสอบเสร็จและอาจารย์เก็บกระดาษ เขาเอ่ยขึ้นว่า มีคนไม่เขียนชื่อตัวเองบนกระดาษ ใครคือนักเรียนหมายเลข ยี่สิบห้า ทั้งห้องมีแค่ ยี่สิบสี่ คน อาจารย์ยืนยันว่ามีคนส่งกระดาษคำตอบจริง ชื่อที่เขาอ่านออกมาเป็นชื่อที่ไม่มีอยู่ในสารบบนักเรียนของโรงเรียน และลายมือนั้น คือลายมือของเด็กหญิงที่หายตัวไปเมื่อสามปีก่อนในห้องนี้ เสียงนาฬิกาหยุดเดิน เวลาหยุดชั่วคราวกลุ่มของตะวันกลับไปดูเทปวงจรปิด ในวินาทีที่อาจารย์เก็บกระดาษ มีเงาสีดำลางๆ นั่งอยู่บนเก้าอี้ว่างฝั่งตรงข้าม ไม่มีใครเห็นด้วยตา แต่กล้องบันทึกมันไว้ชัดเจน เธอยังกลับมาทำข้อสอบเสมอ แม้ไม่มีร่าง ไม่มีชื่อ และไม่มีลมหายใจ เสียงขีดเขียนช้าๆบนกระดาษ จางหาย และที่น่าขนลุกยิ่งกว่า กระดาษคำตอบของเธอได้คะแนนเต็ม เงาในห้องเก็บของท้ายตึก ตอนที่ เก้า บันไดที่ไม่ควรก้าวลง เสียงฝนตกเบาๆ กระทบหลังคาอาคารเรียน ยามเย็นที่อึมครึม วันศุกร์เย็น ตะวัน อัน และเน ต้องอยู่เวรนักเรียน เสียงถังน้ำถูกลาก เสียงรองเท้าก้าวบนพื้นเปียก พวกเขาเดินตรวจรอบอาคารเรียนเก่า จนมาถึงบันไดเล็กๆ หลังสุดของตึกที่ถูกปิดด้วยแผ่นไม้แผ่นใหญ่ มีป้ายซีดๆเขียนไว้ว่า ห้ามใช้ พื้นทรุด แต่บันไดนั้นกลับสะอาดกว่าปกติ เหมือนมีใครเดินใช้อยู่บ่อยครั้ง เสียงไม้กระดานแอดเบาๆ ฝีเท้าเหยียบลงบนขั้นบันได
ตะวันรู้สึกถูกดึงดูด เขาเผลอเอื้อมมือเปิดแผ่นไม้ที่ปิดไว้ และเดินลงไปอย่างไม่รู้ตัว เสียงฝีเท้าลงบันไดลึกขึ้นเรื่อยๆ ลมหายใจเริ่มหนัก บันไดที่น่าจะยาวเพียงสองชั้น กลับกลายเป็นบันไดที่ไม่มีวันสิ้นสุด อันกับเนตามลงไป แต่ไม่ทัน ตะวันหายไป เหลือเพียงเสียงก้องเบาๆที่สะท้อนกลับมา อย่าลงมา ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ เสียงกระซิบหลายเสียงซ้อนกัน เสียงหายใจแผ่วที่ผิดธรรมชาติ ทั้งคู่รีบวิ่งย้อนกลับขึ้นบันได แต่กลับพบว่าขั้นบันไดที่พวกเขาเดินลงมา กลายเป็นผนังปูน ไม่มีทางขึ้น ไม่มีทางลง และไม่มีตะวัน เสียงนาฬิกาเดินเร็วผิดปกติ เวลาหมุนกลับหรือหยุดนิ่ง ห้านาทีต่อมา พวกเขาถูกอาจารย์เวรเจออยู่ในห้องน้ำชายของตึก ทั้งที่ตอนแรกอยู่หลังตึก ไม่มีใครรู้ว่าตะวันหายไปทางไหน แต่ในกล้องวงจรปิด ตะวันเดินลงบันได แล้วค่อยๆจางหายไป เหมือนถูกดูดกลืนด้วยเงามืด และเมื่อเช้าวันจันทร์ถัดมา มีรองเท้านักเรียนเปียกฝนวางอยู่ตรงบันไดนั้น คู่เดียวและคู่นั้นเป็นของตะวัน
เงาในห้องเก็บของท้ายตึก EP สิบ ความจริงของห้องเก็บของท้ายตึก เสียงลมหิวเบาๆ ลอดหน้าต่างในเวลากลางคืน คืนสุดท้ายที่พวกเขาจะกลับมาที่นี่ ตึกเรียนร้างที่ถูกปิดตาย และห้องเก็บของที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ตะวัน บาส และเน กลับมายืนหน้าห้องนั้นอีกครั้งด้วยสายตาหนักแน่นกว่าเดิม เพราะวันนี้พวกเขาจะเข้าไปค้นหาความจริงให้ได้ เสียงเปิดกล้องมือถือ เสียงเดินเบาๆบนพื้นไม้เก่า ถ้าเรากลับออกมาไม่ได้ บาสพูด พลางกลืนน้ำลาย เราจะไม่มีวันกลายเป็นพวกมัน เข้าใจไหม เสียงประตูเหล็กค่อยๆ เอียดเปิดออก เสียงลมหายใจสามคนทับซ้อนกันแบบระแวง ภายในห้องมืดสนิท แต่ตรงมุมห้องมีเงาบางอย่างเคลื่อนไหว เสียงกระซิบดังมาเบาๆจากในความมืด มีคนอยู่ข้างใน ตะวันเปิดแฟลชฉายขึ้นทันที แสงแฟลช เสียงเปิดแฟลชฉาย เสียงเนอุทาน เบาแต่ตกใจ ตรงมุมนั้นคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวรุงรัง ใส่ชุดนักเรียนสีซีด เธอนั่งกอดเข่าอยู่ หน้าไม่มีสีเลือด และไม่มีตาในเบ้าตา เธอเป็นใคร
ตะวันถาม แต่ไม่มีเสียงตอบ จากนั้นเสียงผู้หญิงอีกคนก็ดังขึ้น ด้านหลังพวกเขา อย่ารบกวนมัน มันต้องอยู่ที่นี่ เสียงบิดประตูเหล็กจากด้านนอก แกรก เสียงเนตะโกน มีคนล็อกประตู พวกเขาติดอยู่ในห้องนั้นแล้ว ดนตรีกดดัน เริ่มเบาๆ แล้วค่อยๆ เร่งจังหวะขึ้น บาสวิ่งไปพยายามถีบประตู ตะวันพยายามโทรออก แต่ไม่มีสัญญาณ เงาในห้องเริ่มขยับเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบดังกว่าเดิม กลายเป็นเสียงกรีดร้อง เสียงกรีดร้องในหลายระดับเสียง ผสมกันจนกลายเป็นเสียงหอน พวกมันไม่ใช่คน พวกมันอยู่ที่นี่มาตลอด เนหยิบสมุดเก่าที่ตกอยู่ตรงมุมห้องขึ้นมา ในนั้นคือบันทึกของนักเรียนหญิงชื่อชลิตา บันทึกสุดท้ายเขียนไว้ว่า พวกเขาผลักฉันไว้ในนี้ เพราะฉันเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ฉันจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ จนกว่าจะมีคนมาแทน ฉันจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ จนกว่าจะมีคนมาแทน เธอพลิกหน้ากระดาษ พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆในห้อง เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ไม่มีใครออกมาจากตึกนั้นเลย แต่ตอนเช้า มีเจ้าหน้าที่มาพบแค่กล้องมือถือตกอยู่หน้าห้อง ในคลิปสุดท้าย ภาพสั่นไหว เงาดำเต็มห้อง และเสียงกระซิบแผ่วเบาว่า ที่นี่ต้องมีเงา เงาที่ไม่มีวันออกไป เสียงเงียบสนิท ตัดด้วยเสียงลมหิว จบ เธอเอ็น เงาในห้องเก็บของท้ายตึก อย่าลืม บางห้องไม่ควรเปิด และบางเงาไม่ควรแม้แต่จะมองกลับไป